ครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาตอนค่ำนะครับ หาโมงแลงแล้วครับ เดี๋ยวเขาสิไป ยามดางครับ ดางเต้นนะครับ เสียไปน้ำกันแทนานะครับเนาะ มัน บ่ายสามกับไปยามมาแล้วครับ บ่ายสี่นี่แหละสี่โมงนี่นะฮะ ไปยามมาแล้วได้ ได้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงวดนี่มันสิได้บ่ โอ้ย หญ้าแพงโกลาครับ ก็ตัดช่วงที่มันตัดดูๆตัดให้ไปควายกินเนี่ยมันก็มันก็งามครับเพราะมันเกิดขึ้น ส่วนซุ้มที่บ่ได้ตัดเนี่ยมันก็ เป็นจั่งซั้นล่ะครับนั่น หญ้าอย่างอื่นก็เกิดแซมขึ้นมานะ ยังตัดให้งามครับหญ้าพวกนี้แพงโกลา พวกนี้เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆมันก็เป็นแบบนี้ครับนี่ ท่านเลยตัดนะครับ ฝนเพิ่งหยุดนะครับเนาะ ก็เริ่มสิเขาหนาวแล้วล่ะนะครับป่ามันก็เต้นแล้ว เต้นหา เริ่มอวยลงสาแล้วครับป่าก็ได้ เอาอย่างไปเบิ่งน้ำกัน ก็บ่เป็นแบบสิได้ดอกครับ ว่ามันเพิ่งยามไปมั้ง ชั่วโมงในชั่วโมงกว่าล่ะ ว่าผมสิว่าสิเข้าไปอาบน้ำฮะ งั้น อาบน้ำแล้วมันก็ขี้คร้านย่างลงมาอีกนะครับ ก็เลยมาเบิ่งก่อนสิไปอาบน้ำ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน สิได้บ่ ก็สองหม่องเท่านั้นแหละครับปักไว้ครับด่างเต้น สองจุดหม่องหอมน้ำหอมน้ำเก่า แต่ที่นี่พอตันดินเอาดินตันไว้แล้วมันก็ มันหม่องใดมันเคยเต้นมันก็เต้นครับ มันเต้นขามจากให้นี่นะครับ ขามมาให้นี่นะเพื่อสิลงสาครับสาสาผมเองนะครับแถวนี้ เพราะว่าน้ำต่อไปมันก็ มันก็สิแห้งเนาะมันก็หาหม่องลงไปอยู่ในสา เมื่อไกลๆเมื่อคืนแล้วครับเนี่ย นี่แหละครับด่างเต้น เออ บ่ได้นะครับ นี่ครับ เต้นขามมานี่แหละ เดี๋ยว ประมาณ ทุ่มหนึ่งมาเบิ่งอีกนะครับทุ่มสองทุ่มนะครับ แต่ตอนกลางเว้นนี่ต้องมายามดูๆนะครับเพราะว่ามันแดดนะครับมันเต้นขึ้นแล้วมันค้างอยู่เสร็จแล้วมันก็ตายได้บัดทีนี้ ตอนกลางคืนนี่ใครแน่อยู่มันน้ำหมอกมันลงแล้วนะครับ โอ้ยเขาไปให้กอดไหม โอ้ โอ้งามตัวนี้เขาไปให้กอด เขาเจ้ามะลินะครับนี่ ไปกอด มะลิเลยมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นั่นครับนะ อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน ผักขั้นจ่องนะครับหรือผักก้านเดียวนะครับบ้านผมเอิ้นผักขั้นจ่องครับนี่ ขึ้นน้ำหน้าเขา ของลุงครับนี่ เขาใส่เขาอย่างน้อยเนาะ อันนี้ก็ว่างครับ ว่างเปล่านะครับ รอบที่แล้วมายามก็ได้ตัวหนึ่งครับอยู่นี่ เดี๋ยวตอนแรกมาเบิ้งไหมนะครับ เขาไปกอดงามแต่ว่า ก็เต้นขามไปนี่นะครับนี่ ขามมั่งสิ ใส่สองอันต่อกันอันนี้ครับนี่ ใส่สองด่างต่อกันนะครับ โอ้ย ตะเวนก็สิตกดินแล้วครับนั่น <coughs> โอ้ มาขั้นจ่องไหม เกิดลายเถอะวะ เออมักลายเลย เมื่อคืนครับมายามก็บ่ได้อัดวิดีโอไว้เนาะก็ได้อยู่ เมื่อคืนนี่ทั้งหลุดมือพร้อม <laughs> มันมืดเด้อ ไฟไต่ออกมา มือหนึ่งถือไฟพร้อม มือหนึ่งจับปลา หลุดก็มีครับปล่อยมันไปซะ เขาไปให้กอดคือเป็นจั่งซี้ เขาสองชั้นตัวนี้ อันนี้นายเป็นเขา เขาเจ้าหน้าปังนะครับเนี่ย ข้างบนนายเป็น ของของข้างบนเนี่ยเป็นเขาหน้าปีครับเขาเจ้า มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะเนี่ย โอ้เขาสองชั้น ทางนั้นก็ รถมาเกี่ยวเขาได้ครับนั่น บ้านผมก็แปลกๆแล้วครับ ปีนี้ ซุ้มเกี่ยวก็เกี่ยวซุ้มว่านก็ว่านเขาก็มี ซุ้มว่านหัวงามๆก็ว่านปุ๋ยก็มี ข้างๆกันเกี่ยว อีกข้างกันติดกันกันหัวตะว่านเขา จังไหนบุนี่ปีนี้ พอเฮ็ดนาสามรอบครับปีนี้หลายคนเริ่มเฮ็ดนาสามรอบแล้วต่อปีนะครับ มันเลยเป็นผิดเพี้ยนไปเบิดอิหยังก็ได้อยู่นี่ จาก จะ แต่ดั้งเดิมแต่เก่าแต่แก่แต่เก่าแต่เดิมเนาะครับเนาะก็รอบ ปีหนึ่งเที่ยหนึงนะครับไปมาก็มีนาปังพร้อมก็เป็นปีหนึ่งสองรอบ นะแต่ช่วงนี้มันนี่เป็นปีหนึ่งสามรอบคือจังภาคกลางแล้วครับตอนนี้ก็ได้ แถวบ้านผมกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับนะ โอ้ย โอเคครับตอนแรงเดี๋ยวมาเบิ่งไหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันตอนกลางคืนครับ มาเบิ่งว่าสิได้บ่โอเคครับ